สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องออมเล็ต
แฟน
เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวบึงฉวากกัน
อุ้ยอุ้ย
ชอบ
นู่นนู่นเต็มเลย
พูดพูด
อุ้ยอยากกินเลยอ่ะ
ทุกคนคือแบบมาที่นี่แล้วรู้สึกดีมากเหมือนได้มาผ่อนคลาย
โอ้เยอะมากเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าแวะมาพักกินข้าวกินกาแฟก่อนที่ร้าน
เติมกาแฟสุพรรณบุรี
ร้านนี้บรรยากาศโอเคมากๆนะคะ ร่มรื่น
ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมกินข้าวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมพลังงาน ทุกคนก็จะไปพร้อมลุยที่บึงฉวาก
อาหารมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็น
โรตีเขียวหวานไก่
และไม่ต้องสืบเส้นบุกผัดเบคอน ทุกๆร้านออมจะกินอย่างนี้ <laughs> ถ้ามันมี แล้วก็ของพายเป็นข้าวข้าวแกงส้มปลาทอดอะไรสักอย่าง
ปลาสลิด
ปลาสลิด น่ากินมาก
บางบ่อ
ไปกินข้าวกันทุกคนกินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
พอละ
อิ่มมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปบึงฉวากกันแล้ว
เจอกันที่บึงฉวากจ้ะ บ๊ายบาย เติมกาแฟ
ถึงแล้ว เราอยู่กันที่บึงฉวากแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ย้อนรอยวัยเด็กคลิปอีกคลิปหนึ่งหลังจากเกาะเกร็ดเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าในบึงฉวากจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่ที่เราเคยมากันตอนเด็กๆนะ หรือว่ามาทัศนทัศนศึกษา
ไม่เคยมา
แต่อันนี้ถ้าโรงเรียนไม่พามาก็เดี๋ยววันนี้พาไปเองนะคะทุกคน
เออพา
ไปดูกัน
พานักเรียนเจแปนมาทัศนศึกษา
อากาศดีมากอะ รู้สึกเย็นอะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่อาคารแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดหลังที่หนึ่งค่ะ
อควาเรียม อควาเรียมหนึ่งไป
ไป
กินปลาเผากัน ต้องดูหัวมัน ใครชอบกินตาปลานะ ของดี
ฟังฟังเสียงร้องปลาม้ากดปุ่มนี้
เสียงเหมือน ปลาหนวด ปลาหนวดพราหมณ์
โอ้หนวด
เหมือนมันจะตาบอดเนาะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ตู้ปลาใหญ่นะคะ อุโมงค์ปลาแห่งแรกของเมืองไทยนะคะ
ทุกเคยเห็นนี่ใช่ไหมครับ เป็นน้องปลาปักเป้า เดี๋ยวจะให้ขึ้นอินเสิร์ตให้ดูเป็นปลาปักเป้ากินแครอทเป็นอะไรที่ประหลาดมาก ไม่รู้ใครเคยเห็นบ้างกันแต่พายไม่เคยเห็นนะ ดื้อเคยเห็นแล้วนะที่เขาเปิดให้ดู
ตอนนี้นะคะก็ถึงอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทยแล้ว ทุกอย่างที่นี่คือสวยมาก ออมเป็นคนชอบมองปลา มันแบบรู้สึกเพลินเพลิน
มันสงบดีนะ
ใช่แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์บุ้งบุ้งบุ้งให้เราแบบรู้สึกด้วย
I'm in the middle, middle of an issue. Times like this, I need a prayer. I get my bag on when she put them legs on. Girl, you make it so unfair. You get me thinking while the stars are blinking, I'm richer than a billionaire. Oh, in the midnight air.
แล้วตอนนี้ครับพายกำลังวิ่งตามผมขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ซึ่งมันขึ้นบันไดธรรมดาแต่มือมันนิ่งมาก ก็เลยไอ้พายมันจะเป็นคนขี้โม้เลยเนี่ย <laughs> อุ้ยมึนหัว
เนี่ยทุกคนอันนี้เหมือนของเล่นปะ มันค่อยๆว่ายขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ นี่นะถึงแล้วอุโมงค์น้ำเค็ม ชอบมากชอบมากเออเต่า
อุ้ยต่อทะเลพายพายพาย
อุ้ยเต่าทะเล
มันมาโชว์ตัว จังหวะดีมาก อุ้ยอุ้ย
ชอบมาก
นู่นนู่นเต็มเลยต่อทะเล เห็นปะสองตัว
โอ้นี่ตัวใหญ่มากฮัลโหล
ปลาหมอ
ฮัลโหลฮัลโหล หนูเป็นโรคอะไรคะป้าหมอบอกหนูหน่อย
คนละหมอจ้า
ตรงมันเป็นปลาหรือสาหร่าย
อะไร
ปลาโนรี
นั่นมันปาโนริ แพ้วแพ้ว
My heart's racing, can I stop from pacing? All from the look of your stare. I know you mean it when you say you need it. Girl, I'm just trying to play fair. Is it worth it? Is it really worth it? All this for a love affair.
โอ้ยเพราะมาวันธรรมดาดีมากเลยอะดูแบบเป็นส่วนตัวสบาย
แอร์เย็นอากาศดี
ๆ ใช่ แต่วันนี้โชคดีด้วยอากาศอากาศดีจริง
มาวันธรรมดาเรารู้สึกว่าได้เห็นปลาอะไรเยอะขึ้นมากๆอะแบบมีเวลาอยู่กับน้องปลา
ใช่
ทุกที่คือแบบว่าเราก็ต้องรีบดูใช่ป่ะเพราะว่ามันก็จะมีคนเดินตามหลังเรามาหรือว่าใครเขาก็จะแบบอยากเกาะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่อันนี้พอไม่มีคนแล้วแบบ ได้เห็นอะไรชัดๆ แล้วชอบมาก ดีมาก
I gave her my best though, and she knows that. But I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me hanging. But look at the facts, yo. All I see are rainy days. But I'm working up the strength to try again. But she's on a time crunch, and I know that there's not much left. She's gonna find one, and I know that it hurts my chest. We used to.
โซนต่อไปนะคะ เราจะมากันที่บ่อจระเข
เตรงเตรง้เตรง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 
นั่นละนาด
จะเข้
ก็มันตีละนาดอ่ะ อันนี้อาจจะอินเสิร์ตน้อยหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าตากล้องของเรากลัวจระเข้ค่ะ
โอ้โห
เยอะมาก พร้อมไหมพาย
อืม
พร้อมไหม
ไม่พร้อม
พร้อมไหม
กูจะมองแต่ในกล้อง
เหี้ย
ทุกคนทุกทางนี้ทางนี้
โอ้ my god ใหญ่มากเลย
ซ้ายหันขวา
ฉันไม่อินเสิร์ตนะ
โอ้ยตัวนี้ใกล้ๆสวยๆเลยตัวเนี้ย
ไหน
อีกอีกนิดนึง
เอ่อ นี่เหรอ
ใช่
พายอย่ามือสั่นพายอย่ามือสั่น
โอ้ ประมาณสองเมตรอะ
พอ พายมันเอาหน้าหนี
ผมเพิ่งเห็น
เออ
เป็นไงบ้างขอสัมภาษณ์ความรู้สึกตากล้องหน่อย
ไม่อินเสิร์ตนะ คลิปคลิปนี้ไม่มีอินเสิร์ตไม่ต้องตกใจ
ถอดแม็กเลยอะหายใจไม่โล่งอะไป
พายดูตรงนี้ซูมไปที่ตรงนี้
หายใจไม่ หายใจ หายใจไม่ออกอ้าโอ้เยอะมากเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ก็ใช่ไงกูบอกแล้วว่ามันเยอะมาก
ชัดไหม
เนี่ยมีตรงนี้ตัวหนึ่ง
ใกล้ใกล้ใกล้ชิดเลยไง
เออไหน enjoy กันไปเลย
นี่นี่ไงความตื่นเต้นของคนไม่เคยมา
โอ้ย
มันขึ้นมามันขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยไม่โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่อินเสิร์ตนะอุ้ยน่ากลัวมากค่ะ จังหวะมันขึ้นมาเมื่อกี้
แตะแตะแบบได้ยินเสียงเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาใกล้จระเข้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีบันไดลงไปเดี๋ยวเราจะลงไปให้ดูว่ามันเป็นยังไง
โอเค บ๊ายบาย
อุ้ยเดินเดินเดิน
ไม่ไม่เดินไม่เดินไม่เอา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 
มันกำลังจะลงน้ำ
ไหน
อ้าวมันเบรกอ่ะพี่รอน้องอยู่ริมตลิ่งมานานแล้วไอ้พายมือสั่นมือเป็นไรอะพาย
ฮะ
มือเป็นอะไร
มันน่ากลัวมันเกินไปอ่ะ
ในบ่อนี้นะคะเราก็ทุกคนจะเห็นออมกับแปนหน่อยเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพายมันไม่ถ่ายไม่ถ่ายจระเข้
ไม่เอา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 
ลูกฟู
พายไมมองอ่ะ
ฮะ
ตัวมันใหญ่มากเลย
พายพิชิตอะไร
โอ้ my god ใหญ่มาก
ใหญ่จริง โอ้ยมันนอนน่ารักอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเดินมัน
ฮะ
ไม่ใช่ไอ้พายมันถ่ายอยู่แล้วมันเดิน
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ไปบึงฉวาก
ยังสดชื่นอยู่วันนี้อากาศดีมากเลยมันก็เลยเป็นทริปที่สนุก
รู้สึกได้เติมพลัง
ระยะทางที่ขับมาก็เรียกว่าไม่ใกล้ไม่ไกล
ประมาณสองชั่วโมงอะทุกคน
ใช่ใช่ก็กำลังสดชื่นแวะพักบ้างอะไรบ้างเพลินดีอะไม่รู้ว่าชอบขับรถด้วยแหละมันก็เลยสบายสบาย
ชอบอะไรที่สุดในวันนี้
จระเข้ชอบจระเข้มากด้วยความที่แบบมันเป็นสัตว์ที่แบบน่าค้นหามันเป็นสัตว์โบราณอะไรเงี้ยแล้วที่เคยไปฟาร์มจระเข้มาที่เขามีให้ซื้ออาหารซื้อไก่แล้วก็หย่อนลงไปอ่ะอันนั้นมันสูงอ่ะอันนี้มันรู้สึกใกล้ชิดแล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เท่ากับว่ามีเวลาได้ดูทุกอย่างที่เราเดินไปอะเยอะมากๆด้วยความที่มันเป็นวันธรรมดาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็แนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เห็นทุกอย่างแบบครบมากๆ ถือว่าประทับใจก็
ออมชอบอะไรที่สุด
ชอบไอ้นั่นอะน้ำเค็มอะ
อ่า
อ๋อตอน
บ่อน้ำเค็ม เออ มันรู้สึกรู้สึกรีแลกซ์รู้สึกสบายใจ รู้สึกชอบกลิ่น ชอบมองปลา รู้สึก
เย็น
ดี เออ ดีมากๆ ชอบมาก ถ้าเกิดว่าใครเหนื่อยๆจากงานนะคะ หรือว่าเรียนอะไรก็แล้วแต่ ลองมาที่นี่ดูวันธรรมดานะ เยี่ยมมาก
อย่างพายอ่ะ ชอบอะไรวันนี้
ชอบทุกอย่างเลยยกเว้นจระเข้
ทำไม
ไม่ชอบน่ากลัว
ถ้าสมมติตอนเนี้ยด้านขวามีจระเข้
บาย
วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับเรานะคะ เหมือนว่าได้มาด้วยกันนะ ก็จบคลิปเท่านี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง aomlettepan ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย